วันนี้ตรงกับวันที่23พฤศจิกายน2534แล้วก็มาตอนเช้าเวลาประมาณ9นาฬิกาเศษเสร็จหลังจากทำงานจากตรงสือแล้วก็นอนพักพอพักเริ่มภาวนาก็มีพระท่านมา บอกว่าเรื่องการสร้างเจดีย์ก็ดีสร้างองค์พระปฐมก็ดีสร้างฐานองค์พระปฐมก็ดีทงหมดนี้คนจะทําเปหนังสือไว้เพื่อลูกหลานทั้งหลายเขามีความเข้าใจว่าสร้างทําไมก็ขอนําเรื่องนี้มาคุยกันอันนี้ไม่มีตํารานะคุยเงนินแบบธรมธรมดาธรรมดา คือว่าการสร้างเจดีย์ในบรรดาท่านพุทธบริษัทะทุกหลานทุกคนโปรดทราบว่าเมื่อต้นปี2534ตอนนั้นกำลังป่วยมากเวลาน,นี้ก็ป่วยแต่ว่าการป่วยเขานั้นต่างกับเวลาน,นี้ถ้าถึงเวลา4โมงยินมันจะเริ่มอาเจียน แล้วก็เจียนเรื่อยไปจนถึงห้าทุ่มหลังจากห้าทุ่มแล้วยังนอนได้เป็นอย่างนี้ทุกวันการฉันอาหารก็ฉันไม่ได้มากแล้วก็จะกินน้ำบางทกีก็กินน้ำเปหนึ่งแก้วก็เจียนสามแก้วท้องก็ผูกแล้วต่อมาก็มีโรคความดันสูงถึงร้อยหกสิบ แล้วก็มีน้ำเนนครับน้ำในปอดหัวใจเต้นไม่เป็นอย่างวะอันนี้เป็นต้นได้รับการทรมานทางร่างกายอย่างหนักแต่ถว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททงหลายไม่มีใครเคยคิดว่าเนื้อแท้จริง ทำไมอาตมาจึงทำการกอร่อสร้างถ้าพูดถึงการกอร่อสร้างแล้วเบื่อจริงๆเวลานี้อยากจะหยุดทุกอย่างที่ทำเพราะว่าทั้งแก่และทั้งป่วยแต่ว่าในขณะนั้นมีวันหนึ่งตอนต้นปีขณะที่จะเริญภาวนาอยู่ว่าท่องเที่ยวปพนที่ต,ต่างๆไปที่พอใจ จะรดสบายแล้วกลับพื้นที่เมื่อกลับพื้นที่พอจะถอนสมาธิก็ดีเห็นพระท่านมาท่านบอกว่าคุณยังตายไม่ได้นะความจริงเวลานั้นและเวลานี้ก็ตามอยากตายเต็มทีถ้าตายเมื่อไรก็มีความสุขเมื่อนั้นถ้ามีบ้านอยู่จะก็ลองดูคราวหนึ่ง ถอยหลังจากนี้ไปประมาณยี่สิบปันเศษจะไปจริงๆประตูบ้านถูกปิดเข้าเขตบ้านไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลา,ามันก็ลำบากเหมือนกันก็ต้องนั่งมากับรมานั่งทรมานคุยอย่างนี้แหละแต่เป็นว่าพระจะบอกว่าวัดยังไม่เสร็จยังตายไม่ได้ แต่การที่สองทุนสําหรับบำรุงวัดในพระสงฆ์ภายหลังถ้ายังมีไม่พออย่างตายไม่ได้อย่างอื่นไม่สําคัญหนึ่งทุนจะไปเกงใครเขาทุกคนต่างคนต่างก็มีทุกทุกคนต่างก็หากินพอบ้างไม่พอบ้างไอ้ที่เหลือกินเขาก็มีเขาจําเป็นต้องกินต้องมีต้องเก็บไปใช้บ้าง ก็เป็นว่าถ้าท่านก็บอกว่าวัดยังขาดเจดีย์คุณอย่าคิดนะว่าวัดเนี่ยทำครบ้ทนแล้วตามความประสงค์ของฉันจะลืมนบรรดาท่านพุทธบริษัทวัดท่าทรงที่สร้างขึ้นนี้ไม่สร้างตามความประสงค์อาตมาอาตมาเองหนีการก่อสร้างมาจากวัดบางหงโคเบื่อการก่อสร้าง หวังจะหาอยู่ที่สงัดไม่เห็นวัดท่าทรงมีสภาพนวัดร้างก็คิดว่าถาวัดอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนมาเราจะสร้างกุฏิสักหลังเดียวแบบกุฏถกระถอเล็กๆก็สบายใจแล้วแต่ที่ไหนได้นั่นเป็นความประสงค์อาตมาต่อมาก,กลายเป็นความประสงค์ของพระพระธรรมกะเนื้อที่ ว่าต้องสร้างใทยเต็มตามบริเวณนี้มีเนื้อที่เท่านั้นสร้างรูปอย่างนั้นสร้างรูปอย่างนี้เวลานั้นสตังก็ไม่มีเงินร้อยบาทยังไม่เคยติดก,กระเป๋ายังได้ถามว่าจะสร้างอะไรยังไงท่านบอกว่าไม่เป็นไรฉันจะช่วยหาสตังในเมื่อท่านรับปากจะช่วยก็ยอมรับทำเมื่อทำม,มาถึงขังน้นนี้มันก็ใกล้จะเสร็จ ยังขาดอยู่วิหารรอ้อวิหารยี่ห้าเม็ดขอโทษยี่5าไร่ยังไม่ได้ทาสีทางเดินร้อยร้อยรอบร้อยไร่ยังไม่ไประจบกันแต่ถึงยังไงก็ดีก็ต้องพบกันกันได้เค่อยทำไปจนเสร็จถ้ายังไม่ตายนั่นนบอกว่าที่คนคิดว่าเสร็จมันก็ยังไม่เสร็จกุฏิไม้ที่สร้างมันครั้งก่อนหลังโบท ให้รื้อขึ้นมาเป็นคนิีนให้หมดจะได้ไม่พังแล้วอีกประการหนึ่งวัดต้องมีเจดีย์เลยดชี้ให้ท่านดูยอดวิหารว่าวิหารแลว้วก็ว่าบรรดาพุทลูกหลังมียอดทั้งหมดคล้ายเจดีย์อยู่แล้วท่านบ,บอกว่าท่านบอกว่าน้านมันยอดวิหารยอดนบรรดาไม่ใช่เจดีย์คณต้องสร้างเจดีย์ิงจะครับทวน ก็ได้าถามว่าจะสร้างที่ไหนผมไม่มีที่จะสร้างท่านบอกว่าถ้าสร้างที่ร้อยไร่ก็ได้ไปกลับเรียนท่านบอกว่าถ้าที่ร้อยไร่ไม่สร้างทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าที่ร้อยไร่ปลูกต้นไม้ไว้เต็มต้องการให้เป็นป่าเพื่อความรงง่มเย็นเป็นสุขทั้งคนและสัตว์ท่านก็เลยบอกว่า วันแรกตกลงกันไม่ได้ท่านกำหนดสร้างพระเจดีย์ใหญ่มากแล้วก็สูงมากต่อมาวันที่สองท่านมาใหม่ในเวลาเดียวกันคือเวลาประมาณตีเกือบตีสี่เลิกเจริญกรรมฐานท่านก็มาพูดอีกอาตมาก็ไม่ยอมรับว่าถ้าให้ผมซื้อที่ใหม่นี่ผมไม่ซื้อ ที่ที่บอกที่สร้างเจดีย์ไม่มีที่งไงก็ตามเจดีย์ใหญ่ขนาดนั้นผมไม่ทําแน่นอนท่านก็นิ่งถ้าท่านก็กลับไปวันที่สามท่านมาใหม่ถ้าบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันองค์ใหญ่ไม่ต้องทําแต่ให้ทําองค์เล็กๆแต่ต้องราคาแพงถามด่ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ บอกไม่รู้ละฉันหาให้ท่านก็นแล้วกันเืราคาไม่แน่นอนว่าของไม่จะขาดของไม่จะขึาา้นราคาข้้งหน้าไม่ชช่ของจะขาดมือลงในท้องตลาดราคาจะสูงขึ้นถ้ากำหนดราคาเวลานี้ก็ใช้ไม่ได้ก็เป็นว่าท่านยอมรับว่าท่านจะหาเงินให้ทันแล้วท่านก็สั่งบอกว่า ถ้าจะสร้างนะเอาที่ตรงนี้นะเอาที่ใกล้ๆพระพุทธรูปอุ้มบาทยืนันตรงนั้นต้องทำให้สวยแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็ดอกไม้ได้ปิดทองตามร่องปิกกระจกตอนไนม่เห็นมองเห็นความสวยถามนด้ว่าทำไมจึงต้องสวย ท่านบอกว่าเป็นการเจริญศรัทธาทุกอย่างที่ให้ทำนี่ไม่ต้องการโอ,โอ้อวดไม่ต้องการแข่งขันกับใครจรึงทำไม่เหมือนใครต้องการอย่างเที่ให้ทุกคนที่มองเห็นแล้วติดตาจิตใจว่าวัดท่าทรงมีอะไรบ้างที่เราชอบใจถ้าเวลาก่อนเขาจะตายจิตเขานึกขึ้นมา ว่าเราเคยเห็นวัดท่าสงชอบใจตรงนั้นชอบใจตรงนี้ในขณะนั้นก็เพราะเขาตายไปเขาจะไปสวรรค์ทันทีอันนี้เป็นดีลาของพระท่านที่ต้องการใช่คนไปสวรรค์โดยใช้รูปแบบสวยๆย,ยิงเรียกกันได้ช่างบรนเสริฐกระจำเนียนสามีปัญญาเป็นช่างประจําวัดช่างปั้นพระ เรื่องความสวยงามต้องยกให้สองคนสองคนนี่มีความรู้บวกกันแล้วเป็นป .8 ก็นั่นหมายความว่าเมียป .4 ผัวก็ป .4 ถ้าบวกกันแล้วก็เป็นป .8 เข้ามาปรึกษาห,าหารือให้การสถานที่ว่าถ้าที่ตรงนี้จะสูงขนาดไหน เธอก็สถานที่แล้วก็บอกว่าที่ตรงนี้จะสูงได้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่าพระยืนเฉพาะยอดนะถึงยอดเรียบรที่พอใจก็บอกว่าเธอว่าเจดีย์นี้ตรงมีดอกพุทธานทั้งหมดดอกพุทธานทั้งหมดติดทองคำร่องพุทธานก็ติดกระจกกระจกเงาขาวใส ห้ามใช้กระจกสีเพราะว่าไม่สวยเวลาทอแสงแดดระตอนแสงแดดก็เป็นว่าตกลงเธอก็ใช้เวลาผ่านมานานใ,นใกล้จะดูฝนที่จะเป็นพฤษภาคม2 5งพันิบสี่ก็ลงมือทำก่อนที่จะทำก็มีคุณอวิชาติสุข,ขมุม รู้ข่าวเข้าก็ไป็นเปไปถ่ายภาพเจดีมาจากวัดต่างๆอย่างวัดโพบ้างวัดไหนบ้างก็าตามเอามาหลาภาพเอามาให้เลือกจะเลือกแล้วไม่เป็นที่พอใจของพระท่านก็นี้จงให้ประเสริฐให้เขียนภาพขึ้นมาสองภาพแต่เปรียบๆกับแบบมีขั้นตอน เธอก็เสียงมาท่านเป็นที่พอใจต่อมาเขาก็ลงมือสร้างส่วนล่างทั้งหมดถึงคอระคังเป็นเรื่องของประเสริฐกับจำเนียนด้านคอระคังเป็นเรื่องของพระสามารถซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญตอนนี้อยู่พอทงกคนก็เป็นการก่อสร้างเจดีย์กับมันเริ่มขึ้น พระเจดีนี้มีความสำคัญยังไงก็ต้องขอต่อว่าถ้าเฉพาะเจดีจริงๆก็มีความสำคัญเพราะว่าพระเจดีถือว่าเป็นองค์แทน,นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราเห็นพระเจดีเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติ ถ้าได้เห็นภาพเจดีย์จะนึกถึงพระสงฆ์ผู้สร้างก็เป็นสังขารนุสติเห็นภาพเจดีสวยเป็นภาพของผูศลตายไปสวรรค์ทันทีถ้ามีจิตใจมั่นคงมากเปนสมาธิสูงก็ไปพรมาโลกตายที่เฉพาะเจดีย์ตอนนี้การก่อสร้างทุนไม่มีที่บรรดาธาพุทธบริษัทคงจะมีคนทําบุญมารวมแล้วทั้งหมดไม่เกินสามพันบาท ก็าไม่ได้โฆษณาเมื่อจะเริ่มกางก่อสร้างความอภิชาติสุข,ขมุมที่อยู่กรุงเทพก็นำทุนมาให้หนึ่งแสนบาทต่อมาให้แสนบาทต่อมาให้อีกหนึ่งแสนบาท,า 100, บาทรวมแล้วเป็นสามแสนบาทเป็นทุนสำรองไม่ใช่ใยืมนาคนพอภิชาติให้เลยให้ทำเลยก็ทำด้วยไปจนทันจบ ให้จบนี่ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เพราะวัดนี้การก่อสร้างไม่เคยรู้ราคาแน่นอนเพราะเวลาทํางานทําร่วมกันหมดทำหลายทำคราวหลายสถานที่ซื้อของมาพร้อมกันจใจตีราคา,าคร่าวๆหนึ่งเจดีทั้งองค์เจดีด้วยของในเจดีด้วยให้ตีราคาสักห้าล้านนี่ไม่พอ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณอภิชาติสุขุมกับคุณแสงเดือนแมนวงไปซื้อแก้วเจรไนเจากฝรั่งเศสไม่ใช่แก้วลูกเดียวนะเขาสวยสงามมากมีกิ่งมีก้านมีเครื่องประดับประดาสวยสดงามเป็นแก้วใหญ่มากราคาเรือนแสนอามาเป็นที่ใส่พระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ในนั้นก็ยังมีพระที่มีคุณค่าสูงอย่างพระทองคําเป็นทองคคำบุกคณนะโยมสันผู้ก่อนอาจารย์สันผู้ก่อนพิจณโลกนํมามาถวายพร้อมด้วยเครื่องประดับอาบรจุใส่กล่องไว้ในนั้นแล้วก็มีพระสมัยรุ่นโน้นเข้าลือกัน ว่าเป็นสมัยที่พระเจ้าพระเจ้าสีธรรมสีธรรมปีดกพระเจ้าสีธรรมปีดกก็คือพระเจ้าพรมหมาราชเราเรียกกันว่าพระเจ้าพรมหมาราชเป็นชื่อเดิมแต่เนื้อแท้จริงๆเมื่อเขาเป็นพระเจ้าดินชื่อพระเจ้าสีธรรมปีดก พระเจ้าสีธรรมปิะดุจแลพระเจ้าพรหมหาราชมาสร้างว,วัดวัดหนึ่งใกล้เขตพิษณุโลกกับพระเจดีย์ต่อกันไม่ทราบปอยู่ตรงไหนแน่แล้วก็สร้างพระเจดีย์บรรจุพระพุทธรูปเทวรูปไว้มากคณะคุณยมสันพูกก่อนทราบข่าวว่ามีคนเขาไปขุด เก็ไปติดต่อขอซื้อเขาก็ให้เป็นว่าชายคณะนี้ลงทุนไปหลายหมื่นบาทครามโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลับใส่พระรงศาธิกธาตุเขาคิดหมื่นบาทความยินไปตับไม้ท่านก็ซื้อมาคณะนี้ศรัทธาสูงมากแต่ก่อนที่จะซื้อมาจนบอกว่าก่อนที่ทำการขุด ว่าคนเดียวขุดพบเนี่ยเขาขายเอกสิทธิ์เขาขุดพบก็ได้อะไรบ้างก็ไม่ทราบนี่คณะนี้ต้องการจะขุดต่อไปเขาขายสิทธิของเขาทั้งที่ไม่ใช่ของเขาขายให้ราคาหลายหมื่นบาทจะไม่ได้สามหมื่นถึงสี่หมื่นก่อนที่เรามาขุดก็ทำพิธีบวงสรวง ถ้าว่าบูงสูงในบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเป็นนักธรรมเกินไปแล้วก็มันจะไร้เหตุไร้ผลเป็นพิธีกรรมที่มีผลพิธีกรรมที่เขาเชิญเทวดามาได้เชิญพรมมาได้ราธนาพระมาได้ก็แล้วกันอย่างเจ๊กเขาเข้าทรงในพิธีของเขาเขาทำอะไรแปลกๆนักเห็นอยู่แล้ว ว่าสิ่งที่รับที่อยู่ที่เราไม่สามารถเห็นได้จะมีอยู่เมื่อทําพิธีบวงสงเสร็จเสียงใต้ดินคึกขักคึกขักคล้ายกับคนขนข,ของยหนีเสียงดังสะทา้านมาเหนือดินุยโยมสันผู้กรอบอกว่าไม่ได้ไปในรอกจะกุดไปถวายหลวงพ่อที่วัดท่าสงเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เป็นพระ ท่านก็จะมีสิทธิ์ไปจะขอว่าของนี้เป็นของสงฆ์ก็ถือว่าไปถวายหลวงพ่อก็แล้วกัน <c oughs> พอบอกเพียงเท่านั้นเสียงก็เงียบถ้าขุดได้ตามความประสงค์เมื่อขุดไปขุดไปแล้วก็เธอก็นาเอาของมา,มาแจ้งข่าวให้ทราบว่ายังไม่ได้พระสงฆ์สาดีฤทิกธาตุก็บอกให้ไปบูชาใหม่ ว่าพระโงค์สารีกธาตุอยู่ทางไหนให้ตั้งใจขุดทางนั้นให้คิดเจะขุดทางนั้นก็แปลว่าได้พระโงค์สารีกธาตุเอาพระพระรุทธรูปเทวรูปมามากยั้นเจดีย์นี้จึงบรรจุของทั้งหมดคณะขยมสอนผู้ก่อนพิสุโลกทางการะของท่านนำมาเอาไว้ในเจดีย์หลังนี้ คืที่พูดผิดไปเอาไว้ในเจดีย์องค์นี้ท่านแล้วก็ยังมีของอื่นอีกมากที่บรรดาญาติโยมผู้บรัทธ์บูชาที่เป็นแก้วเหมือนแหวนเงินทองนี่บูชาพระนันไกลอีกมากถ้าจะคิดจริงราคาในทั้งเจดีย์และเจดีย์ถ้าใครให้ห้าล้านหรือสิบล้านก็ไม่ขายทั้งนี้เพ,พราะอะไรพระไม่มีอาชีพขายเจดี พระมันมีชีวขายพุทธรูปก็รวมความว่าเจดีมีค่าสูงสุดที่มีความสำคัญจริงบรรดาท่านพุทธศาสน์ก็คือว่าที่พระท่านมัดจัดการสร้างเองท่านเที่ยวเห็นได้สร้างเป็นความประสงค์ของท่านเป็นการยากที่เราจะได้พบและสถา,านที่ทางอาชีวะต้องสร้างตรงนี้ พราะบริเวณนี้เป็นที่มีพระบรมสารีริกธาตุมากสร้างทัพลงไปกับวิหารของพระพุทธเจ้าอ,อมตะอีกหลังหนึ่งนั่นทัพที่พระบรมสารีริกธาตุจะขึ้นอยู่เสมอเวลาขึ้นมาจากดินก็สวยอารามมันก็ดาวดวงใหญ่ลอยเหนือยอดไม้อยู่บ่อยๆวนไปวนมาแล้วกลับที่เดิมวิหารนั้นต้องท่านก็สั่งต้องสร้างตรงนั้น แค่ตรงนั้นก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์รถแท็กเตอร์เวลาทะเวทที่อยู่ดีๆถึงตรงนั้นดับเครื่องไปไม่ได้จะถอยสไตล์เครื่องติดทํางานอื่นได้ก็ถึงที่ตรงนั้นเครื่องดับห้ามผ่านธรรมดาทั้งพุทธบริษักหลายนั่นเจดีหลังนี้เมื่อสร้างเสร็จจึงกำหนด จะบรรจุพระรูปสาลีกษัตร์วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์2565เก่งกับกวนการสามวันมาคารบุชาถ้านับอายุอาตมาตามใบสุทธิก็เจ็ดสิบห้าปีครบอายุไขเพราะเวลานี้เป็นเวลาอายุไขมีแค่เจ็ดิห้าปีไม่ใช่ร้อยปี ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ควรจะตายอยู่มานานแล้วแต่ว่าทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่พระท่านพระท่านจะให้ตายไม่ตายเป็นเรื่องของท่านถ้าท่ายังอยู่ทำงานไหวก็ทำทำงานไม่ไหวก็เลิกทำเพราะอะไรเวลานี้มันเบื่อทุกอย่างงานที่ไม่เบื่ออยู่อย่างเดียวคือสอนกรรมาฐาน สอนกรรมาฐานเท่านั้นที่ไม่เบื่อเพราะเือเป็นหน้าที่ฉนันขอบรรดาลูกหลานทุกคนเงินที่ทําการก่อสร้างนี้นอกจากเงินสามใสของคุณพริชติสุขุแล้วนอกจากนั้นทั้งหมดเป็นเงินที่ลูกหลานทุกคนให้มาใช้เป็นส่วนตัวเงินใช้เป็นส่วนตัวนีใ้ใช้ทุกจุดพระวัดร,รูปองค์ห้าหมืงนไม่พอเอาเงินส่วนตัวใช้ ห้อง,อ,งอ,งองห้องละห้าหมื่นไม่พอก็เติมนงเงินส่วนตัวแตงน่าขอญาติโยมลูกหลานทุกคนที่มาที่วัดท่าสงเห็นเจดีองค์นี้เข้าตงึงคิดว่าเจดีนี้เป็นของเราเราเป็นเจ้าของพระเจดีย์กำลังใจของดายพุทธจรศัตว์จะมีธรรมปีติ เมื่อตั้งใจนึกถึงเจดีที่วัดท่าสูงเห็นเขาแล้วจำภาพได้เป็นนึกวันไว้ทุกวันทุกคืนตื่นใหม่ๆนึกทิพหนึ่งหลับก่อนจะหลับนึกต่อยหนึ่งเพียงเท่านี้จะมีอารมณ์ติดใจเป็นฌานจิตเจจับในภาพพระโพสลเพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทพธศาสนิกชนเมื่อลาท่านตายท่านจะหลีกอาบายภูยมิได้ ในการทำมูลที่วัดนี้ทำมจึงต้องทำให้สวยมีบางคนก็บอกว่าทำเกินหน้าชาวบ้านเขาบ้างทำเจ้าเอาเด่นบ้างมีคนเขามาไล่าฟังเขาไปว่าคนคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ว่าจะมาชอบเอาเด่นความจริงคำว่าดีถึงกับคำว่าเด่นเนี่ยมันไม่รู้อยู่ตรงไหนที่ทำนี่ทำตามใจพระ ไม่ให้ตามใจคนพูดคนพูดเนาะไม่มีส่วนในการทำแล้วก็ไม่มีส่วนในการทำบุญาตะตังบาทหนึ่งก็ไม่เคยให้ถ้าเยอะตามใจทำไมถ้าถามว่าทานตามใจพระมีประโยชน์ยังไงก็ขอถามว่าในเมื่ออจะมาบวชพระบวชมาเพราะพระทสอนก็ต้องตามใจท่านมีชีวิตได้เพราะอาศัยพระ มีข้าวกินพรพระมีผ้าน,นุ่งผ้าห่มเพรพระมีที่อยู่พรพระมียารักษาโรคพรอพระมีเครื่องใช้ไม่สออทุกอย่างพรพระพระท่านสงเคราะห์ปฏิบัติตามใจท่านญาติโยมก็ชอบใจเมื่อญาติโยมชอบใจมีสทถาญาติโยมก็ให้อาศัยบารมีของพระถ้าเราเราบวชมาเพราะอาศัยพระแต่เราไม่เชื่อพระถ้าบอกว่า มรรมีจริงสวรรค์มีจริงภพมโลกมีจริงนิพพานมีจริงตายแล้วยังไม่สิ้นยังไม่สิ้นกิเลสตรงเรีเนว่าตายเกิดเราไม่เชื่อเราไม่เชื่อก็แสดงว่าเราเป็นดดรถถัจฉีเป็นคนนอกวัฒนารรเวลาบวชอาศัยพระอาศัยบาร,รมีของพระถ้าบวชเข้ามาแล้วกลับไปเปลี่ยนแปลงคําสอนของพระอตมาก็ยอมทาตามนั้นไม่ได้ อิประการหนึ่งก็บอกสร้างอะไรก็ใหญ่มากมีคนพู้หน้ารังเกียจไม่ใช่พู้สงเกียจท่านหนึ่งเมื่อสร้างสลาสองไร่ได้สองปีเสร็จติสองปีเกิมานั่งเคาะพื้นที่วัดสร้างทําไมมันใหญ่โตจะพู้คนที่ไหนมาแต่กว่าจริงการสร้างสลาสองไร่จะช้าไปหนึ่งปีการสร้างมันสร้างปีหกเดือนเสร็จ นันก็ไม่ช้าแต่ว่าที่ช้าเพราะว่ามีปีหนึ่งพอกระถินทอดเสร็จพระต้งกสองปีนี้ต่อไปนี้ต้องสร้างศาราถึงสองไร่ให้แล้วเสร็จภายในกระถินปีหน้าบรรดาญาโยมพริธบรษัทมันเป็นคอนกรีตจะสร้างเสร็จได้ยังไงก็ยังสร้างเเสร็จพอถึงกระถินปีหน้าปีนั้นตระหัว,วเฉพาะรถบัสมาห้าสิบคัน สลาพระวินิจไม่พอลน้นรถเก๋งอีกตัางหากรถตู้ต่างหากพอสร้างเสร็จก็ถึงปีที่สร้างเสร็จล้นสักคนล้นสลาไม่ใช่พอดีกับคนในคนล้นสลาโดยเฉพาะปีนี้ไหลลน้นส3 4กันหลายไหลล้นสลาเป็นอนว่าตั้งแต่ปีพศสองวันสาม พศ2555เป็นต้นไปจะรับกถินที่สลา12ไร่สลาที่12ไร่นี้ไม่ใช่คนอ,อื่นอาตมาเองก็คิดว่าท่านสั่งสร้างทำไมที่แรกก็คิดไม่ออกคิดว่าถ้าเป่าแจงกับเพชรสลา2ไร่ก็พอต่อมาไม่พอใช้สลา4ไร่ร่วมเป็น6ไร่ก็ไม่พอ ต่อมาสลาทิสองไร่ต้องสามรอบอรรบรรดาท่านพริษังิชเรื่องของการสร้างเจดีย์ก็ยุติกับเปยนเท่านี้นะในวันมาฆบูชา2535ตรงที่18กุมภาพันธ์ขอบรรดาทุกท่านมาร่วมกันน,นมัสก,การพระเจดีย์หนังสือนี้ออกวันนั้นนะหนังสือนี้จะออกวันบรรจุหลวงท่าจะแจก แจกจะพาะกับคนที่ทําบุญไม่ใช่แจกฟรีถ้าแจกฟรีเดี๋ยวไปทำกระดาษชิ้ก้นหมดพรรมดานันพุทบริษัทดูวเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนเพความสุขสวัสดิีพัฒนาบงคสงบนบนลสมบูรณ์ผลผลงมีแต่บรรดา่ันพุทธศาสนิ์ในท,ท,ทุกท่านสวัสด,ดีเหลือเวลาอีีก่่ 8, ทแ28วินาที